นี่คือร้านกาแฟบ้านนอกคอกควาย ซึ่งตอนนี้กลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ ที่ให้บรรยากาศเหมือนรีสอร์ททะเลมัลดีฟส์เพราะร้านนี้ตั้งอยู่บริเวณเหนือเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ที่รอบๆลายล้อมไปด้วยผืนน้ำ เจ้าของร้านบอกว่าเปิดบริการมากว่า 2 ปีแล้ว โดยได้ออกแบบและสร้างเป็นแบบซุ้มยกพื้นสูงกว่า 2 เมตร เพื่อเตรียมรับมือน้ำท่วม และเมื่อเกิดน้ำท่วมจริงๆ ร้านนี้จึงกลายเป็นแพอาหารกลางน้ำอย่างที่เห็น จนทำให้มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการมากขึ้น ส่วนใหญ่ต้องการมาดื่มด่ำกับบรรยากาศ เก็บภาพและเช็คอิน พร้อมกับนั่งทานอาหารเครื่องดื่มแบบสบายๆ ลายล้อมไปด้วยผืนน้ำค่ะ
ถ้าจะมองเป็นมุมดีก็ดีอย่างก็คือมันจะได้ feel อีก feel หนึ่งฮะ feel หนึ่งก็คือจริงๆรู้อยู่แล้วว่า3-4 ปีจะท่วมครั้งหนึ่งฮะก็คือรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วก็คือ ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ดีฮะที่น้ำท่วมขึ้นมาแล้วก็ การภาพถ่ายหรืออะไรเงี้ยก็มันก็จะดูดีอีก feel หนึ่งฮะ
ส่วนลูกค้าที่มาใช้บริการต่างบอกว่าประทับใจมาก เหมือนนั่งทานอาหารอยู่กลางน้ำบรรยากาศดีไม่ร้อน ที่สำคัญอาหารและเครื่องดื่มอร่อยถูกปากมาก
ก็อากาศดีค่ะ ที่อื่นก็จะไม่ค่อยอากาศดีแบบนี้
อืมแล้วเมนูอาหารที่เราสั่งมาวันนี้มันชอบไหม
ค่ะมันเย็น ชอบค่ะ อร่อยค่ะ
บรรยากาศ
ก็เมื่อก่อนก็เป็นมีทุ่งนาอะไรประมาณนี้ครับผม
อ่า แล้วมาครั้งนี้มันแปลกจากทุกครั้งยังไง
อ๋อเห็นน้ำมันขึ้นแล้วมันสวยดีครับ
เออเราไปเห็นข่าวจากไหน
เห็นก็เห็นตาม Facebook ครับแล้วก็เห็นตาม story เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอได้มานั่งในร้านบรรยากาศมันเป็นยังไง
ก็มันก็
ความ
feel ก็เปลี่ยนครับผมก็อากาศเย็นสบายขึ้นครับ
ใครที่สนใจไปถ่ายรูปเช็คอินแบบนี้ต้องย้ำคุณผู้ชมทางบ้านว่าให้รีบเดินทางไป เพราะบรรยากาศแบบนี้หาได้ค่อนข้างยาก โดยร้านคาเฟ่บ้านนอกคอกควาย ตั้งอยู่ที่บ้านแก่งศิลาเหนือเขื่อนอ่างเก็บน้ำอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นค่ะ